สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาเยแก้วนะคะจะมากินกับข้าวมื้อเช้านะคะนี่ ก็จะมีเป็นไข่ต้ม แล้วก็มีแหนมด้วย แล้วก็อันนี้เป็นแกงมะรุมหรือเปล่านะคะ ไม่ค่อยรู้เรื่อง แล้วก็จะเป็นข้าวจี่แล้วก็กล้วยปิ้งนะคะ แล้วก็ผักต้มมีมะเขือ มีแครอทต้ม มีหลายอย่างเลยค่ะผักต้ม นี่แหนมต้มจิ๋ว มีไอน่าจะเป็นเหมือนพริกนะคะ นี่แหนมน่ากินมากทุกคน แหนมเป็นตาแซ่บมากนี่ ผักต้มต่อ ดีมาก ฉ่ำๆเลยค่ะ อืม อร่อยเลยนะคะ กินฟินๆตอนเช้าเลยค่ะ กับข้าวยามเช้า นี่ นี่นะคะกับข้าวยามเช้าค่ะ ไปค่ะ คลิปต่อไปต่อนะคะเป็นคลิปที่สอง
สวัสดีจ้าพี่น้องป้องป่ายทุกคนเด้อมากินข้าวนำกันเด้อจ้า
คลิปที่สองก็จะเป็นกับ
ผัดถั่วงอก
กินเป็น
แล้วก็
นี่เป็น ไอยำหรือเปล่านะคะ
มีลาบหมู
แล้วก็อันนี้เป็นผัดกะเพรา
แล้วก็แกงมะรุม แล้วก็ ไข่ต้ม แหนมแล้วก็
อันนี้เป็นแหนมแล้วก็ปลาทูนะคะ
ปลาทูนึ่ง
แล้วก็มีไข่ต้ม
แล้วก็ ต้นหอมจ้าพี่น้อง
มีไข่เป็ดแล้วก็ไข่ไก่เลย อันนี้ก็จะเป็น
หอมดอง
ผักดองนะคะ
หอมดองยายแก้วกำมังกำมังเลยมัน
แล้วก็น้ำพริกด้วย
เดี๋ยวพี่น้องเอ้ย มา จวดจวดน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ
แล้วก็ข้างหน้านะคะ ไม่ทราบว่าเป็นอะไร นี่นะคะ
กินกับน้ำพริกปลาย่างจ้ะพี่น้อง
เป็นผักน้ำเอ เป็น น้ำพริกผงนะคะ
น้ำพริกปลาย่าง
อร่อยมากน้ำพริกผงอ่ะ คืออร่อยนะ ก็จะเป็นข้าวขาวผสมข้าวไรซ์เบอร์รี่นะคะ
เนี่ยน้ำพริกปลาย่างยายแก้ว
อืม อันนี้เป็น
ยายแก้วปลาย่างกันอยู่เนี่ย
ปลาป่น ปลาแห้ง
ปนคุเลคุเล ปลาย่างใส่ถ้วยไอ้ถ้วยข้าว
คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ มันจะอร่อย
มันมีเครื่องไอ้อะไร เครื่องเชื่อมจากปลา
แล้วก็อันนี้จะเป็นผักนะคะกินกับ
กินไปเลยกินหรอกค่ะไอ้นั่น
จิ้มน้ำจิ้มไหมเนาะ จิ้ม แล้วก็ กิน แซ่บมากเลยค่ะแบบเนี้ย อร่อยมาก เห็นว่ามันเป็นบ้านๆนะคะ แต่มันดี
ปลาย่างมันก็เค็มมาแล้วพี่น้องเพิ่นใส่เกลือเพิ่น ตำใส่เกลือที่บดใส่เกลือบ่รู้โอ๊ยฮ้อน
นี่นะคะ
มือมือนึ่ง
ก็จะมี ก็จะมีเป็นผัก
เดี๋ยวแก้วไปเวฟมาใหม่ มันก็ฮ้อน
ผักต้ม
มาเด้อจ้าพี่น้อง
แล้วก็นี่กินกับข้าว ฟินมากแบบนี้อร่อยดีเลิศมากทุกคน
ครับ ปวดปวด
อร่อยมากเลยค่ะ กินกันไปยาวๆเลยนะคะ มาค่ะ มากินกันต่อเลย
อืม
ข้าวก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน มันมันดูบ้านๆนะคะ
ปวดปวด
แต่มันอร่อยจริงๆค่ะทุกคน อร่อยมากๆ เนี่ยแหนมน่ากินสุดๆ ข้าวก็น่ากิน ผักดองฉ่ำๆ ผักดองหอมๆ เค็มๆ จิ้มกับน้ำพริกผงนี่อร่อยมาก ดีสุดๆ the best ข้าวคำใหญ่ๆ จึ้งมาก ดีสุดมาก ห้องเวอร์ มันฉ่ำมากทุกคน มันอร่อยมาก
กำลังแซ่บเลยพี่น้องเห็นหุ่งบ่ดู
ตอนนี้ยายแก้วก็หยุดไม่อยู่กับการกินผักแล้วนะคะ เพราะว่าผักน่าจะอร่อยจริง
ปลา
นี่นะคะก็จะเป็น
เอามาย่างคลุกเข่า
ข้าว
เอาย่างคลุกเข่าแล้วก็มากินกับพี่น้อง โอ้โห เนื้อ กันกุยกุย
อันนี้คืออะไรก็ไม่รู้ ปลานะคะ ปลา ปลาทู
กินกับต้นหอม
ปลากับผัก
จ้ะโอ้
มีผักคำใหญ่ๆเลย
บ่ได้หั่นเลย เอาแบบยาวๆเลยจ้ะ
น่ากินมาก อืม ดีสุดๆ
อืม
เยี่ยมๆไปแล้วคะ
อร่อย มีจังมาลุม
ยังยังไม่ไปสดน้ำก่อน น่า อันนั้นแกงมะรุม หรือแกงส้มไม่รู้นะคะ
หวาน
ดีเลิศมากค่ะ
จ้ะ
กินผักต่อแบบฉ่ำๆ อร่อยสุดๆนะคะ ยายแก้วได้พูดไว้
อืม
ทุกคนเห็นข้างหลังไหมคะ สกายเล่น <laughs> ยายแก้วกินเพลินเลยนะคะนี่ กินเพลินกินอร่อยเลย
มาเลยพี่น้องเหรอ จับน้ำกัน ข้าวต้ม
นี่ ก็จะเป็นไข่ต้ม
จวด
ไข่ ไข่ ไข่ไก่ละมั้ง เมื่อกี้ลืมย้อนดูเปลือกมัน
ไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อบ๊ายบาย
บ๊ายบาย คลิปต่อไป สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ มากินกับข้าวกันนะคะ นี่ มากินกันเลยค่ะ แบบแซ่บๆ อร่อยๆเลยจ้า ฝากติดตามกันไปยาวๆด้วยนะจ๊ะ อาหารรสเลิศรสดี แบบนี้กินกันแบบฟินๆเลยจ้า กินกันไปยาวๆเลยนะคะ อร่อยมากค่ะ กับข้าวมื้อนี้เป็นมื้อที่แซ่บมากสุดๆ กินแบบ ใครที่ผ่านมาดูคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ก็กินกันไปยาวๆเลยนะคะ กับข้าวก็เป็นตาแซ่บอยู่เด้อ ก็กินไปเรื่อยๆเลย นี่ค่ะ กินไปเรื่อยๆเลยค่ะ คำโตๆเลยนะคะ อร่อยมาก เลิศมาก ฉ่ำสุดๆ นี่ หน้าของคนที่ฟินๆ แบบอร่อยกับกับข้าวมื้อนี้สุดๆเลยนะคะ ดีมาก อร่อยเวอร์ กินกันต่อไปเลยนะคะ แบบยาวๆเลยค่ะ อร่อยมาก ฟินสุดๆ นี่ค่ะ คำโตๆเลยนะคะ กินกันไปเรื่อยๆเลยจ้า นี่ ตักกับคำใหญ่ๆกับข้าว แล้วก็ตักข้าวคำโตๆฟินเข้ากันสุดๆไม่ไหว แล้วก็อีกแป๊บเดียวก็จะสงกรานต์แล้วนะคะทุกคน จะได้เล่นน้ำกันแล้วนะคะ คลายร้อนแบบประเทศไทยร้อนสุดๆ ร้อนเวอร์ ร้อนแบบห้อง นี่ค่ะ แล้วก็กินข้าวกันไป กินกันต่อไปเลยนะคะ แบบยาวๆเลยค่ะ อร่อยมาก ฟินสุดๆ นี่ค่ะ คำโตๆเลยนะคะ กินกันไปเรื่อยๆเลยจ้า นี่ ตักกับคำใหญ่ๆกับข้าว แล้วก็ตักข้าวคำโตๆฟินเข้ากันสุดๆไม่ไหว แล้วก็อีกแป๊บเดียวก็จะสงกรานต์แล้วนะคะทุกคน จะได้เล่นน้ำกันแล้วนะคะ คลายร้อนแบบประเทศไทยร้อนสุดๆ ร้อนเวอร์ ร้อนแบบห้อง นี่ค่ะ แล้วก็กินข้าวกันไป กินกันต่อไปเลยนะคะ แบบยาวๆเลยค่ะ อร่อยมาก ฟินสุดๆ นี่ค่ะ คำโตๆเลยนะคะ กินกันไปเรื่อยๆเลยจ้า นี่ ตักกับคำใหญ่ๆกับข้าว แล้วก็ตักข้าวคำโตๆฟินเข้ากันสุดๆไม่ไหว แล้วก็อีกแป๊บเดียวก็จะสงกรานต์แล้วนะคะทุกคน จะได้เล่นน้ำกันแล้วนะคะ คลายร้อนแบบประเทศไทยร้อนสุดๆ ร้อนเวอร์ ร้อนแบบห้อง นี่ค่ะ แล้วก็กินข้าวกันไป กินกันต่อไปเลยนะคะ แบบยาวๆเลยค่ะ อร่อยมาก ฟินสุดๆ นี่ค่ะคำโตๆเลยนะคะ กินกันไปเรื่อยๆเลยจ้า นี่ ตักกับคำใหญ่ๆกับข้าว แล้วก็ตักข้าวคำโตๆฟินเข้ากันสุดๆไม่ไหว แล้วก็อีกแป๊บเดียวก็จะสงกรานต์แล้วนะคะทุกคน จะได้เล่นน้ำกันแล้วนะคะ คลายร้อนแบบประเทศไทยร้อนสุดๆ ร้อนเวอร์ ร้อนแบบห้อง นี่ค่ะ แล้วก็กินข้าวกันไป กินกันไปเรื่อยๆเลยนะคะ แบบสับๆค่ะ นี่แก้วก็จะมีหลายอย่างเลยนะคะ กับข้าววันนี้ ดีมากๆ อร่อยสุดๆเลยนะคะยายแก้วบอก อืมมันก็จะเป็นแบบข้าวปุ้นสวบคำใหญ่ๆคำโตๆ อร่อยเด็ดเวอร์ นี่นะคะก็จะเป็นข้าวปุ้นแล้วก็มีถั่วต้มข้าวโพดต้มไข่เจียวพะโล้นะคะ อาหารมื้อนี้มีแต่ของสับๆห้องๆ อร่อยมากค่ะ ดูจากสีหน้าแววตาคงดีสุดๆ ฟินสุดๆนี่ไข่เจียวนะคะ ก็จะเป็นไข่เจียว แต่ว่ายายแก้วกินไข่เจียวไม่ได้นะคะ เป็นไขมัน ไขมันกินของมันไม่ได้นี่ก็จะเป็นเลือด เลือดก้อนแซ่บเวอร์ จะสงกรานต์แล้วนะคะทุกคนเล่นน้ำกันแบบหนุกๆเลยจ้า สงกรานต์ก็จะแบบน่าจะคลึกครื้นนะคะสำหรับชาวสระบุรีก็จะไปคลองชนกันเลยนะคะทุกคน ส่วนใหญ่เขาก็จะไปกันที่นั่นนะคะ เพราะว่าปีที่แล้วคนเยอะมากไปคลองชน แทบไม่ได้เข้างานเลยค่ะ นี่ค่ะกินกันไปยั่วๆยาวๆเลยนะคะ ดูดนิ้วเลยค่ะแบบแซ่บอร่อยนัวเวอร์ รสชาติดีมากๆ เลื่อนโต๊ะก่อนนะคะ เพราะว่าแบบแสงไม่ฉ่ำเกินพอ กินแบบรสชาติดีมากค่ะทุกคน